สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะตอนนี้มาอยู่ผม บี ที เอส บอสและชื่อเคยแล้วตอนนี้ผมจะมาเล่นเอ่อวิดีโอ map เอาชีวิตรอดนะซึ่งผมจะมาเล่นเอ่อ เล่นกับคุณจิโน่แล้วก็ดาไทยอ่ะอ่ะชื่อตึงผมตึงเกินโอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เราจะมาทำเอ่อเราจะมาฆ่าเอ่อบอสเทพเจ้างู
โลโลโลว่าที่มันเจโว
บอสงูขนนกนะ ซึ่ง เราเจอวิหารนะวิหารอยู่ตรงป่าดิบนะนี่อยู่ตรงนี้เลย
อ่าโห
มาไปเลยปะลุยแล้ว
โอ้โหผลผลิต
โอเคปะเราไปทิศเราไปทางนี้นะ ฮัลโหลเดินไป
แล้วเก็บผลผลิตก็นะ
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยอ่าปล่อยอ่านี่ดิปล่อยดังเงาะให้ดังโง่อยู่บ้านอ่ะ
ขอครับ
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ตายไปเลย
ปล่อยดังโง่ไว้อะ
ใส่ดี
ปล่อยไว้ปล่อยดังโง่ไว้ที่บ้านอ่ะ มา
คิดว่ากูจะวิ่งทันเหรอ
ๆเดี๋ยวอันนี้แว่นใส่แว่นแม่แว่นดู
วันดู
ขึ้นช้างไม่
ไว้นั่นแหละมันเล่น
เออเล่นเล่นเล่นก่อนก็ได้
มันเล่นนั่นแหละ
เอา
มาไทยออกไทยออกไป
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตาย
โอ้ยเดี๋ยวต้องรอไอ้ไทยอีกแล้วเหรอนี่
ไม่ต้องรอทาง รอ รออะไร
เฮ้ย
เออ
ตามฉันมา
อ่า
ไอ้นกดังโดนป่ะ อันนี้เราได้ตาแห่งป่าดงดิบแล้วนะเป็นตาที่เราเอาไปเผชิญอัญเชิญบอสงูขนนกนะ ซึ่งต้องหาไอเนี้ยมันคราฟยังไงต้องใช้ทองแดงเก้าอันแล้วก็ใช้ ชิ้นส่วนป่าดงดิบสีฟ้าๆเก้าอัน ก็จะเอ่ออะไรเนี่ยคราฟตาป่าดงดิบได้นะ โอเคโอ้ตรงนี้เป็นเนินแล้วเนี่ย ค่อยๆเลือดเออเลือดจะลดจะตายเลือดเหลือสามเนี่ย
นาจุยเอ้ยนาจุยเอ้ย
ก็จะมีมันเพชร
เร็วเกินไอ้กูวิ่งอ่ะ
ช้างเร็วเร็วจนช้างกูวิ่งตามทันอ่ะ
เห็นเหมือนแมงมุมเอ๊ะค้างคาวไต่อยู่ด้านหลังไง
เข้าอาคาไต ว้าว
ว้าว
อันนี้ไปเอาชีวิตรอดของนาไทยอะไม่ใช่จีโน่ไม่ใช่ผม ผมเนี่ยจะไป
โอ้ยเจอหมูป่า หมูป่าด้ามูขี้
หืม โอเค
โอ้ยกูเจ็บ
ใกล้ถึงแล้วไอ้นี่อีกนิดเดียว
ขึ้นยากจังวะ
เรื่อยๆได้
ไปกันเลยไปกันเลยกูขึ้นเมื่อกี้ติด
ขึ้นอยู่
ติดเนินใช่ไหมติดเนิน
อ้าวมันต้องขึ้นภูเขาด้วยเหรอจี
ไม่อ้อมภูเขาเลยอ้อมภูเขา
เดินออกก็ได้นะ
อ้อมอ้อมไปทางซ้ายอ่ะ
เดินละ
ฉันก็อ้อมไปทางซ้ายอ่ะแหละ โอเคก็ถึงป่าดงดิบเสร็จเรื่องเรียบร้อยเอ้ยขด อันนี้ดิ ได้เลย
พี่โอไปรอเลย
ได้แตงกวาเอ้าไอ้ไทยบอกว่าไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ไปไปก่อนเลย
ไม่ไม่รอ
โอเคถึงจุดจุดมาจุดหมายแล้วนะ โอเคทีนี้เราก็รอไอ้ไทยแป๊บเฮ้ยอะไรหล่นเนี่ย เฮ้ย
สมบัติแล้ว
อ้าวความพยายามของกู
ต่อ ต่ออยู่ในห้อง เดี๋ยวรอไอ้นะไทยแป๊บหนึ่ง
ไม่แป๊บหรอกมาเลย
โอ้ยมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ไม่ต้องสนมอนไม่ไม่ต้องสนม็อบละมา
ช้า
ทีนี้เราก็เอ่อรอไอ้ไทยแป๊บนึงไอ้ไทยมาช้ามากเลยไม่รู้ว่ามันแหลกหรืออะไรหรือเปล่ามาโอเคพร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งใส่แล้วนะ ใส่แล้วนะไทยความแหลกมาเยือนแล้ว อ้าวใส่แล้วไงต่อ นี่ไงไทยดูด้านดูตรงนู้นดิ ไทยดูด้านดูด้านหลัง
โอ้ ยแตก
<laughs> ดูแหลกแหลกแหลก
โอ้
เป็นไง
ลื่นปืนเลยหายลื่นปืนเลย
ย
ไทยเล่นปืนเลยอย่าจีโน่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอไอ้ไทยก่อนไอ้จีอย่าเพิ่งขึ้นไอ้จีโน่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอคานก่อน
จีโน่ขึ้นไปทำไมเนี่ย
เออ ไอ้คานกูผู้เล่นกูขอปิดแล้วนะ
อย่าเพิ่งขึ้นรอ
ขอปิดก่อนเดี๋ยวมันตีกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายกันเอง
คนลื่นเลยคนลื่นเลย
รอไอ้ไทยก่อนจีโน่อย่าเพิ่งขึ้น รอเราจะแบบสู้พร้อมกันเลยไม่ต้องเซียน
ดูวิ่งกด
ไอ้ไทย
หายคนลื่นเลย
เดี๋ยวเป็นไง วิหาร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอให้มันโหลดเสร็จก่อนรอให้มันโหลดเสร็จก่อน
วิ่งเร็วอะ
อย่าเพิ่งไอ้ไทยรอให้มันโหลดเสร็จก่อน
โลกวิ่งเร็วอะดู
โอ้โหเลยช้ามาก
เร็วอะ
โคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยข้างในมี
อย่า
ข้างในมีทองด้วยอ่ะ ใช่ทองหรืออะไรไม่รู้
อ๋อ
โอเค
รีเชลได้ไหม
อย่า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 เพิ่งอุ้ยข้างในมีทองด้วย ทุบทุบทองอ่ะ ตรงข้างในมีทองด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปะ ทองคำอ่ะ
โอ้ยกูเลยโคตรโคตร
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นเราสู้พร้อมกันนะแป๊บหนึ่งขออันนี้แป๊บหนึ่งขุดทองก่อนเอ๊ะเกมมิโอเอาทองออกไม่ใช่เหรอ
อ๋อบันได
เอามันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอมันสร้างเสร็จแล้ว
อ๋อบล็อกลูกโซนบล็อกลูกโซน นึกว่าทอง
โยมัน
ลูกโซนนี่ก็คือทองนั่นแหละมา
ปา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 
เสร็จยังโหลดเสร็จยัง
แล้ว
โอเคมาพร้อมกันแล้วใช่ไหมลุย
กูตก
เลย
ระวังนะไป นายไปก่อนนะดู เอ้ย
ไอ
อย่าบอกนะว่าฉันลืมเตรียมออกอย่ามาอยู่เตรียมมาเตรียมมาแค่ดาบเนี่ยนะมาไป
มาไป
มีไอ้บอสเทพบอสงูงูขนนกเนี่ยเราทำการฆ่า เดี๋ยวฉันทำการอุดลาวาแป๊บนึงเผื่อของตกมันจะหาย อุดลาวา สู้ไปก่อนเลยจิโน่
โอ้ย ยิงหาพ่อมึง
โอเคเจอแล้วไฟล์กับดูสุด เจอเยอะมากเลยนะเนี่ยแร่
เทพเจ้างูกับเท่าที่นะติดดาวนี่ว้าวใจมากๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดฟรีระเบิดฟรีอ้าววางแล้วทำลายบอกไม่ได้ เอ้ยบ้าไทยปิดไทยปิดของอันตราย ไทยปิดแล้วบอกเนี่ย
ปิดแล้ว
ของอันตรายเนี่ย ทำไมมันทุบระเบิดไม่ได้เนี่ยระเบิดฟรีเต็มเลย
กูปิดแล้วนะ
ของอันตราย ไม่ได้ผิด
กูปิดการโจมตีเพื่อน
เอ้าทำไมมันของอันตรายอ่ะ
อะไรมันตีห้าสิบ หัวแล้วสิวะ
โอเคเคลียร์แล้วเอ้ยยังไม่เคลียร์โอเคเคลียร์แล้วไทยอ้าววอกหมด <laughs> เออ หาย
Easy เลย
พอแท้ไงดาเมจอะไรนะลดจากเข้าทีละหนึ่ง
มาดิ
เออ
อ๋อ
ว่าแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย ไปฆ่ามัน
โอ้ย
ฆ่าแล้วจะได้เวลเยอะมากเลยนะ อาจจะจำได้ประมาณสองพัน อีเดียว
ฉันได้ฉันได้ไม่หรอ
ว้าว ได้อะไรบ้างเนี่ยเก็บไว้ด้วยนะอย่าอย่าโยนทิ้งฉันได้เม็ดพันธุ์ต้นศักดิ์สิทธิ์อะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปปลูก
เออได้เกลือ
ตะ ของ
ได้ขนใช่ไหม
นายได้ขนใช่ไหม
มันทำปีได้
ขนอะ
ไม่ได้ห้าสักอย่าง
เอ้าแล้วจีโน่อะ
เรียกขนขนขน
จีโน่อะ
ของกูเต็มของกู
ใช่อันนี้ปลา
ของกูเต็ม
เอ้าแล้วจีโน่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีขนในตัวเลย
เอ้าแล้วขนหายไปไหนอะ เมื่อกี้แค่เก็บขน อ้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วคริสตัลอันสีม่วงอะคริสตัลอันสีม่วง
ดีไงดีไง
โอเคโยนให้ไทย หรือเก็บเก็บเก็บให้ใครอะเก็บให้จีโน่อะ
มา
ไหนว่าคนเต็ม
โอ้นี่ไงเจอละโอเคเก็บมาละอะ เนี่ยฉันเจอแล้วเดี๋ยวฉันเก็บเดี๋ยวเก็บไว้ที่ฉัน อ่าตัดต่อไปทีนี้เรามาสำรวจกัน ว่าเจอของอะไรบ้างนะ โอ้ยโดนลาวาโอ้ชิต
เฮ้ยโดนโดนผีไล่ได้
เอ้ยนายไทยนายไทย นายไทยไปดูในเอ่ออะไรนะ อุปกรณ์ยิงอะ อุปกรณ์ยิงมีธนูเปล่า
ธนูมี
เออเก็บธนูมาเอ้ยไม่ดิ เก็บไม่ได้อะของเก็บไม่ได้อะของเต็ม
ฝั่งฝั่งนู้นก็มี
อ่ะเดี๋ยวเก็บให้
อุ้ยของดีแร่พลังดาวเต็มเลย
ถ้าได้ลองไปสำรวจแถวๆนี้เก็บระเบิดได้ระเบิดอะระเบิดของดีนะไอ้ระเบิดอยู่นั่นนะ
ของเต็ม
ของเต็มอีกแล้ว
เดี๋ยวกูเอาของออกให้นะ
ไม่ไม่ไม่ งั้นไทยก็วาร์ปกลับบ้านเอ้ย เอาวางทำลายบล็อกไม่ได้
ของเสื่อม
ไทย ทำไมมันขึ้นมาวางแล้วทำลายบล็อกไม่ได้นะ ไทยเปิดของอันตรายหน่อย
ฮะ
เปิดของอันตรายหน่อย
ของอันตรายไปตรงไหน
ก็เปิดตรง
โอ้ข้างบนนี้มันเทพเต็มเลยอ่ะ
ก็มัน
ก็ของอันตรายไปตรงไหน
ก็เปิดตรงที่มันอ่าที่มันมีคำว่าตั้งค่าตั้งค่าเป็นเพื่อนอะแล้วมันมีคำว่าสิทธิการเล่นเกม
อะ
เอ่อสิทธิการเล่นเกมเนี่ย เออ กดกดที่อ่ามันมันจะมีอ่าของอันตรายเปล่า
ของอันตรายเหรอ
มันจะมีแบบชุดเพราะว่าห้ามใช้ไอเทมรุนแรงอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้เลย มีเปล่า
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อมันเก็บของไม่ได้เหรอ
เอาดีมาเก็บไม่ได้เหรอ
เออมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันอันเนี้ยมันมันอยู่ในกล่องนี่แหละอันเนี้ยมันแต่มันห้ามใช้อ่ะ
ไหนไหน
น่ะเรามาตรงนี้ดู ไทย
กำลังวิ่ง
น่าจะมาเก็บอันเนี้ย เฮ้ยตายได้ไงเนี่ยไม่เหยียบลาวาสักนิด โอเคเอ้าเก็บไม่ได้ อ่ะพูดไปอันหนึ่งดิพูดอันหนึ่งดิ อุปกรณ์ยิงเนี่ย
ของมึงเต็มเปล่า
ไม่ไม่ได้เต็มมันเก็บไม่ได้จริงๆเอาเก็บ
เก็บได้
เอาเก็บได้เหรออ๋อนี่ไงเจ้าของห้องปิด
อ๋อแบนมันแบน
เนี่ยได้ละ
อันนี้กูยังไม่ปลดล็อกอ๋อกูแบนกูแบนมัน
อ๋อไอ้ไทยอย่าอย่าแบนดิเดี๋ยว
เอาไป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 
เอาอะไรไป
เครื่องยิงอ่ะ
เครื่องยิงเหรออ่ะงั้นโยนมาให้ก็ได้ ให้จิโน่หาแร่แร่มันอยู่เต็มติดเต็มเลย นี่ไงระเบิดเก็บระเบิดก่อน เอ้า <laughs> เก็บไม่ได้ก็ มันก็ปล่อยมันก็ได้ โอเคเราขึ้นมาเราเจอธนูพาสนะ
โอ้เจอแล้วแร่ทองคาสกี
ลูกโซนไม่ใช่เหรอ ได้ลูกโซนหรือเปล่า เนี่ยเตรียมเตรียมนี่มาอยู่ ต้องขุดไอ้บูชายันบนด้วยเนี่ย <sighs> พูดแล้วเหนื่อย ขึ้นบ่ได้เออ บล็อกก็ไม่มี เก็บบ่ได้ บัก
เป็นไรวะ
โอเค
ไป
เราทำการขุดอันนี้นะบูชายันอันเนี้ย ขุดไว้เก็บที่บ้าน
ดูไป
เดี๋ยวเราไปเอ่อ ไปชั้นบนดีกว่านะชั้นบนมีอะไรบ้างชั้นบนสุดเลยนะ
โดโดโดธนูน้ำเงินน้ำเงินหายไปไหนวะที่กูเก็บมา
เธออะไรธนูน้ำเงิน
ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นมันอันนั้นมันอันนั้นมันลูกศรหรือเปล่า
เอ้ยลูกศร
อ๋ออยู่ที่กูกูเก็บแล้ว
เอาโอเคป่ะเหรอกูให้มึงเหรอ
เออใช่ ไม่กูเห็นมันร่วง นี่ไงด้านบนจะมีเออเอ้ย อีระเบิดป่ะ
มี มีอ๋อรู้แล้ว
อุ้ยเจอชุด
ระเบิดก็แบน
ก็นั่นแหละไทยเอ้ยนั่นแหละมันเอ้ยเดี๋ยวมันมันมาไทยแบนหรือเปล่า อุ้ยระเบิดอยู่ข้างๆค่อยๆจุ๊บ
แบน เก็บถังระเบิดเลยเก็บเลย
เอ้ยไทยอุ้ยอู้เสือใครใคร ใครสุนัขจิ้งจอกหมาอะไรไม่รู้เนี่ย
เอาไปไปไปเต็มเลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ในกล่องนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ย กูงองแงระหว่างกูทำคลิป
โอ้น้องโด น้องโดมันหลอน
ไง
หลอน
หลังแท้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแร่อะไรมันเออแร่
โดโดน้องมึงกินยาเข้าไปแหละคนหลอนเลย
อ๋อมันดิ เฮ้ยแร่ลูกโซน
เขาไปถูกทำไมโคตรหลอนเลย
ไม่ได้หล่นไม่ได้หล่นหรอก เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วกล่องนึง
ก่อน
อุ้ย ไก่น่าไก่ย่างเอ้ยไก่ย่างต้องคือกูย่างอุ้ยเจอธนู ธนู
อุ้ยเจอระเบิดอุ้ยเจอกล่อง
อยากได้เออหน้าไม้
กล่องกล่องเนียมระเบิดนี่วะ
อะไรใต้นั้น แร่แน่เลยเก็บไปแล้ว นี่มีอะไรบ้างเนี่ยโอ
โอ้ก่อนท้องทางเอง
้ พลังงานครบเลยอุ้ยเจอทองทางสเตน
นะ
เออเอาอะไรของที่ไม่สำคัญออกไปอุ้ยเจอกล้วยเลย เอาอะไรของที่ไม่สำคัญออกไปอ๋อ กินอัน
มา
กินอันที่นี่ก่อน
ได้ทองทางสเปน มีใครเอาขวานไทเทเนียมไหม
ก่อนไทเทเนียมอ่ะ นี่ไงกล้วยแสงดาว เฮ้ยทำไมมันจอรวนเงี้ย โอเคต่อไป
ไม่มีอะไรอยู่ แต่ดีสุดในที่ตอนที่ฉันเจอน่ะหมวกทองทางสเปน
ฉันเจอทองทางสเตนด้วย
ฉันเจอนะ
อุ้ยอุ้ย
เจอหมวกเลย
เหยียบระเบิดจิ อุ้ยระเบิดตุ้มตาม กินไหม อ๋อ ระเบิดอุ้ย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 
โอ้ย ระเบิดมาถึงนาเลย
จริงดิ
เออ
อุ้ยนั่นแร่ลูกโซนอุ้ยบล็อกลูกโซนขุดดิรอเลย แป๊บนึงหาพยายามหา โอ้ของฟรีเยอะเลยเลยอะจิโร่ เจอมันเทศไหมเจอมันเทศเยอะไหมเจอไอ้ที่ปลูกน่ะ
โอ้มีตั้งห้าอัน
ในกล่องนี้มีอะไรอุ้ยเจอเกาะเจอเกาะ เจอเกาะ
เอาโน่ในกล่องมีวันเทศด้วย
มันเทศเหรอ
ในกล่องมีวันเทศ
เออ เออเอาอะไรออกดีวะโต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์เอาออกไปดีกว่าวางไว้ดิ ของเต็มอ่ะจิโน่
ออกไปหมดเลยอะ
อุ้ยมันเทศโอ้มันเทศเยอะเลย โอ้โหมันเทศเยอะ ยิงก็ทำพิซซ่าง่ายขึ้นแล้ว ถ้าไม่มีป่าไอ้ถ้าไม่มีวิหารเนี่ย
อ๋อ อ๋อ นี่แหละไอจีว่ายน้ำในลาวาเล่น ว้าวว้าวว้าว
อันนี้เอามาทำไมเนี่ย อุ้ย อันนี้เอามาทำไมอุปกรณ์ยิงน่ะไม่ใช่ละ กระดูกแม่มดด้วย มันไปเนี่ยมันติดด้านบนหรืออะไรเอ้ยกระโดดดิมันกระโดดบ่ได้เป็นไงไม่รู้ เออ
โอ้ยเลย
มันเป็นมันเป็นบั๊กเอ้ย มัน มันกระโดดบ่ได้ อุ้ย ทำมันแหลกแหลกกระตุกกูนะ โยนของทิ้งไปก่อนเออจะเออจะเอออย่าลงอย่าลงเออขึ้นไปชั้นบนสุดเมื่อกี้
ยินอะไรกูอะ
ขึ้นชั้นบนไปสุด
เอ้ยมอนเตอร์มันตีเบาเลยวะดาบดาบ
เฮ้ยมีใครที่ขุดป้ากูจะขุดนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเป็นเวลาหรือเป็นหินอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋ออันนั้นมันคือภูมิอันนั้นมันอันนั้นมันคืออุณหภูมิ เอ้ยอยากได้เหรอ
ไม่แค่ดูเลย
ไม่อันนั้นอันนั้นเก็บไว้ก็ได้แต่ ของเต็มก็โอ้
จะขุดเก็บเนี่ย
จะเก็บ จะเก็บ
มามาขุดมาให้กูมาให้
เอา ของยังไม่เต็มเหรอเอาไปเก็บไว้ด้วยเก็บไว้แบบที่บ้านเล่น เอาทำไมมันเก็บเออเก็บได้ละ
ได้ละ
ทำป้ายมาทำไมเนี่ย
เลยไอ้น้อง
จะบินกลับบ้านแล้วของเต็มและมีอะไรจะกิน
สมุดว้าเองมีปะ
ไม่มี เอาไหมอ่ะเอาเอาไหมไทย เดี๋ยวเบิกให้
เดี๋ยวกลับละ
ไอ้ไทย
แล้วข้างบนจะมี
ไอ้ไทย
ข้างบน
เอาไอ้ไทย
เอา
ไปไหนเนี่ย เอ้าตกล่วงว่ะ ตกล่วงตับ
ฮะแต่มีดูมีท่วงด้วย
เอ้ยเอ้ยตกลงตกตกเลยตกเลยมีไอ้ไอ้เนี่ยเหรอป้องกันเนี่ยตกล่วงเลยตกล่วงเลย ค่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเบิกให้
จะไปขับรถขับรถข้างบนหน่อยดีกว่า
เอาไป
ข้างบนมีเขาวงกตได้แล้วก็ทำทำเต็มเต็มเลย
ไม่เขากดฉันหาแล้ว
กูเจอแร่แล้วด้วยด้วยเอาไป
แร่อะไรแร่อะไร อ๋ออันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เราเอาไปคราฟแล้ว
กลับบ้านแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอ
เอ๊ะอยากไปหาอันที่มันมีแบบ
บล็อกเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
การ
ขยะ
การที่แบบว่า
ปาปากลับบ้านปาไทย
เดี๋ยวเพิ่งเกิด
เฮ้ยมันอาจจะมีของดีซ่อนอยู่
อ๋อกลับบ้านเถอะกลับบ้านของเต็มใช่ไหมเนี่ย
ได้ของจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวเราจะวับแป๊บที่ตั้งไว้เนี่ยเอ่ออะไรวะเนี่ย
กูยังไม่เต็มเลย
เราจะหา
งั้นก็หาต่องั้นก็หาต่อ
กลับไปละ
กูเรีย
บล็อกด่วน มาทำมาทำตี
เกมว้าเหรอ
เดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันกดไม่ได้เนี่ยเน็ตเน็ตมัน จะบอกว่าเน็ตไทยปิง
ไอ้ปิงกูเนี่ยแหละแหละ ขออนุญาตรีเซอร์
โอเคได้ลุยต่อละ
ก็อย่าเพิ่ง มานะแบบตา เข้ามาเลย
อ่าแบบนี้แก
เป็นไงไทยสุดยอดสุดยอดแห่งการแหลกอ่ะ
ยอดแห่งการแหลก
ก็อีกขั้นหินต่ำนี่ก็ของดีแล้ว เอาไว้เอาไว้ไม่เก็บหิน ครับหินดีกว่า แถมขุดนานอีก โอเคแค่นี้แหละเฮ้ยเน็ตปิงเหรอ ไม่ใช่ว่าเน็ตปิงเฮ้ยเน็ตไม่ปิง จะต่อไปด้านหน้าแหละด้านหน้ามีอะไรเซอร์ไพรส์ ว้าว พลังงานโคตรแน่น ก็เจอเอ่อ ผงเหล็กลูกโตนด้วยเหรอดูสิในถุงผ้านี่มีอะไร
ไม่เกมภาค แล้วก็ไม้กูเลยเหลือเชื่อ
ไม่มี ไม่มีอยู่ในมีกล่องอู้ธนู
ทรายแดงเอาปะ
ว้าวเฮ้ยใครมีเอ่อนี่ไหมใครมีอันนี้ไหม มีเอ่อ มีเอ่ออันนี้ไหมเรียกว่าอะไร
ครับ
เอ่ออะไรนะคริสตัลคริสตัลสีม่วงอ่ะมีไหม
กูให้มีไปแล้ว
อ๋อจิโน่จิโน่ว่าบ้านแล้วใช่ไหม
ไป
จิ อ๋อจิโน่นายหาตัว
หาอะไรกำลังเดินกลับบ้านเนี่ย
นี่กู
กำลังเดินกลับบ้าน ได้ ได้ไม้คาถาคริสตัลละได้ไม้คาถาเราจะเอาไปประกอบเอ่ออันเนี้ยเออ เดี๋ยวจะว่ากลับบ้านอยู่แหละแต่ หาของอะไรทิ้งก่อน ของที่ไม่แบบไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่จะทิ้ง เอ่อ เนื้อย่างนกตูตูหนึ่งถัง
นี่แหละ
กินแล้วได้เลยนะ วิ่งระดับ วิ่งเร็วเหรอ วิ่งเร็วหรือ
เฮ้ยได้ก้อนขี้เจ็ดอัน ได้ไก่ได้
อันนี้ไม่เอา
นี่อะไรไม่รู้แล้วก็ตะไคร่น้ำ แล้วก็ของอย่างอื่นเกลือ
แป๊บอุ้ยใครตีวะจะเบิก จะเบิกอันนี้
กูได้ที่ กูได้จอบไทเทเนียมด้วย
จอบไทเทเนียมเก็บมาเลย เก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลย
แต่เอาเอาแก้มาส่ง
แป๊บ
แทนที่จะเอาเออเอาพี่เอ็กซ์ไปเลยเนี่ย
นี่ไงได้ได้
โลกกูรีบล็อกต่อไอ้สัตว์
ขุดก็ขุดมาดิขุด
ไอ้โทษทีคมง
ไม่มีไม่มีเตอร์ขุดเหรอ
ไอ้โดมึงบิดทิ้งกูอะ
เออปิดทิ้งไปแล้วมันอยู่บ้านแล้ว
อ่าเลิศเจิด
โดนเกลียด
แป๊บทำพิซซ่าก่อน
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
เอ้ยนี่ไงได้พิซซ่าแล้วหนึ่งอัน ทำทำละ
ได้บาบูร้ายแล้วหนึ่งอ่ะ
โอเคนี่ไงทำพิซซ่ากำลังทำพิซซ่าอยู่
กล่องเต็มเลยพวกมึงไม่มาเก็บเลย
เอ้าก็ของเต็ม
โอ้
ของเต็มเนี่ยไทย
หมดยกเว้นกูเอากูเต็มคาราเบลเอ้ยไม่ใช่
ก็ของเต็มเดี๋ยว
กูเต็มบ้องอ่ะเอ้ยไม่ใช่
อีกเดียวอีกเดียวพิซซ่า เย้ได้พิซซ่าแล้ว
เย้
พิซซ่า เป็นพิซซ่าหน้าหน้าอะไรนะไส้กรอก
หน้าคาวาเอียน
ไม่หน้าไส้กรอก นี่วางพิซซ่าได้เลยโอเคเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงเก็บของก่อนนี่ได้แท่นบูชายัญละเดี๋ยว
อร่อย
กูได้คิดตามสีฟ้าด้วยแต่ของเต็มมันจบ
ตั้ง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากล่องเดี๋ยวเอากล่องไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากล่อง เดี๋ยวตั้งแท่นบูชายัญเอ้ยตั้ง
ได้ได้ได้
แท่นบูชา ในบ้านน่าจะตั้งด้านบนได้ โอเค
ของเต็มเลย
ของเต็มใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บเก็บของก่อน
โอ๊ย อ้าตายกูต้องเกิดใหม่ กูเป็นคนเก็บของเองแป๊บนาที
โอเคจิโน่นะ จิโน่จิโก็คริสตัลคริสตัลนั่นน่ะ อุ้ยเลเวลฟรีจิโร่เอาคริสตัลสีม่วงมาเลย เนี่ยฉันได้นี่มา คริสตัลสีม่วง คริสตัลสีม่วงโอเคเดี๋ยวฉันจะ craft ให้โชว์
เอ้ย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 ยังมีอันโน่ยังมีอัน โน่โน่โน่ยังไปยังไป
เอ้ย
ฮะจริงดิเมียนี่เหรอ
กูได้ไม้กระทาด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม้คาถาเอาเอามาเลยเอามาเลยเดี๋ยวครบสองอันพอดีเลยคริสตัลมีแค่สองอันเอามาเลยไทยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เฮ้ยท่านบูชา
ได้ไหม
ตาตายนี่เนาะ
ไม้เท้าอ่ะมันชื่อไม้เท้า
โอเค
แล้วก็ลูกอมเต็มกล่องเลยเนี่ย
ได้แล้วไม้คาถาสายฟ้าเดี๋ยวลองลองลองกางวางเขาดูดิ
โดนหมูป่าต้องขี้ต่อ
เฮ้ยทำไมเลเวลตรงนี้มีเยอะเนี่ย เมื่อกี้เดินไปปุ๊บเจอเวลแล้วก็เจอเวลล่วงแล้วก็ตกเก็บ
อินเวจิ
โอเคแป๊บหนึ่งนะขอเอาได้อันนี้มาเหรอเอ้าเราให้ไทยแล้วเนี่ยไออุณหภูมิเนี่ย ใช่ปะ
อินเวจิ
อ่ะเอาไปอ่ะเอาไปเผาแป๊บมีของอะไรอีกเนี่ย
โย่ มาเร็วๆหน่อยกูต้องการบล็อกไอ้เหี้ย
โอ้ต้อง
เฮ้ยโด
อะไร
โด
อะไร
โดนวิวนี่หันมาหันมา
มีอะไร อุ้ยจริงดิอีเตอร์ทองทางสเตน เฮ้ยไอจิโนบิดเหรอ
ชาต่อละ
อย่านะอย่าทำแบบนี้นิสัยไม่ดี ไม่งั้นไอ้ไทยมันจะบิด
อ่ะ
อาเกเซียไปเลย
วันนี้กูไม่เคยบิดเลย
อะไรวะ
กะจะค้าปีกเทพเจ้างูแล้วแต่ ของไม่ยังไม่ครบไม่มี
เฮ้ยของเต็มเลยอ่ะมีใครของไหมแบบกลับกลับมาหากูแล้วตัวเปล่าๆเลยอ่ะกูโยนของให้
โอเคเดี๋ยวเก็บของให้เดี๋ยวจะไปตัวเปล่าเอาขวานไปเอา พั่วไปเตรียมข้าวไปพออ่ะพกไฟเก็บเก็บให้หมดเลย พั่วไปด้วยดิ
ฝากเอาบล็อกมาให้กูด้วย เอาขวานมาด้วย
เอาบล็อกต่อใช่ปะบล็อกต่อ
ขวานขวานมาด้วย
ก็ มามาเอาอ่าของที่ฉันเก็บไว้ในบ้านฉันเอ่อนั่นด้วยแป๊บเดี๋ยวไปหาใจ โอเคเฮ้ยทำไมเปิดประตูบ้านไม่ได้เอ้ยอีจีทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอจีทำอะไรเนี่ย อันนี้มันเป็นแร่ magic ใช่ปะหิน magic ใช่ปะอ่าใช่จริงด้วยหิน magic
อะไรเนี่ย
ไอจีนู obsidian
อะไรเนี่ยน้องไอเนี่ยอันที่ทำอะไรนะ
อ๋อเก็บไว้อันนี้เอาไว้สู้บอสเอ่อบอสดึกดำบรรพ์ได้
อินเกวะเกวัญญา
แป๊บ ขอบล็อกแห่ไทยก่อน เดี๋ยวจะไปโอเคเก็บของมาแล้วก็ครับ
ยังมีบวกนะโดดีบวกของดี โดเอาบวกใช้ไปใส่ไหม จะใส่ละ
โอเคต่อไป
มาให้กูดีกว่า
ต่อไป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  ที่ตั้งตั้งจุด warp อะ
ไทเทเนียม
ตั้งจุด warp จุด warp จุด warp
เอาเอาเอา
จุด warp เฮ้ยจุด warp หาย warp อยู่ไหนวะ เฮ้ยบอกไทเทเนียมเหรอนายมีเหรอ
เออ
ขอหน่อย
เออ
ไทเทเนีย
ที่ใส่หัวทองทำสเตนแทนเนี่ย
เอา แล้วไอ้ ยานอวกาศนั่นอยู่ไหน อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ โอ้แล้วมีแต่อันนี้ โอเคเดี๋ยวไปหาไทยอ่ะ
เดี๋ยวเราลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป รีบรีบอยู่ เดี๋ยวตั้งเอาอันนี้จุด warp ไปด้วยนะ
เฮ้ยทองทำสเตนเออช้าแล้วคนเดียวเลย
โหของดีมากใช่ไหมไทย วิหารนั่นอะ ของดีใช่ไหมเฮ้ยลืมเอากล่องมา บาย เอากล่องแบบเก็บใส่ไว้เผื่อแบบหาเจอแล้วเอากล่องเก็บใส่แล้วก็หาต่อแล้วเจอแล้วก็เอามาเก็บ
ห่วงทองทางสเตน
เอามาเก็บรวมกัน อีรุนสรอยบอี
ว่า
กูต้องการบล็อกอย่างด่วน
เอ้ยเรียบไปลูก
ไม่ต้องการอะไรเลย
พยายามอยู่พยายามอยู่ไทย ขุดเอ้ยไม่
คุณต่ออยู่
มีเลเวลเท่าไหร่
ค่ะ
เก้าอ่ะ โอ้โหสามสิบนาทีแล้ว ต้องตัดคลิปดีไหมเนี่ยโอ้ฝนตกอีกแล้วโอ้ยเดินช้า
เอ้ยสามารถครับแร่ทองทางสเตนได้
พยายามอยู่พยายามอยู่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวไทย โอ้ยมันเดินช้าฝนตก กินไก่วิ่งเร็วเมื่อกี้ยังดีเลย
เราจะเริ่มมีทองทางสเตนแล้วอยู่มาก
มันดีอ่ะ
มันเป็นแร่ที่ดี
ใช่ดีอาจจะดีพอๆกับไทเทเนียมด้วย
แต่ที่ขุดแต่ที่ขุดมันสู้ไทเทเนียมไม่ได้ไง
อ่ะฮะแต่ไทเทเนียมมันขุดแรงกว่าแต่เอ่อเนี่ย โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
บอก
ถึงแล้ว นี่ว่ายว่ายน้ำมาเฉยเลย
ตายแล้วเนี่ย
อาเลเซียเบลกีเด
ซาซาเกโยซาซาเกโย
ฮีโกอาฮีฮีฮี
อ่ะไทยอยู่ไหน ไทย
บนอ่ะ
บนเหรอ
โอ้ยเจอมันเทพด้วย
ลง ลงลงลงเอ้ยเก็บมาไอ้ไทยไอ้ไทยลงโอเคมาแล้วมาแล้ว มามามาอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง ลงมาหน่อย
เดี๋ยวเก็บขาแป๊บกูรอเก็บของ
เก็บของแล้วใครวะ
ไอ้มึงขึ้นมาได้ปะ
ขึ้นมาก็ได้ปะโอเคมา ตาม
โคตรเร็วคุณโคตรเร็ว
อ่ะไอ้ไทย แล้ว เจออะไรเก็บมาด้วยอุ้ยโหพบพืชเต็มเลยมา
โอเคของดี
โคตรเร็ว
อ่าไปไทย
มีแตงกวาว่ะเอาแตงกวาไปปลูกดีกว่า
ไหนวะ
โอเค เราว่าเล่นแค่นี้พอก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์
ที่ขวาก็ที่ขวาก็
แชร์ กดติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวจะเจอกันแค่นี้แหละ